ยั่วยวนชวนรัก บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย กวีมนตรา สงวนลิขสิทธิ์ ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใด หรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ห้า กระต่ายป่าแสนซนคนสวย คุณนิตามองชุดที่อยู่ในกระเป๋าตนเองอย่างลังเลใจ มันคือชุดที่เพื่อนอย่างบุ้งและมิสซื้อให้ กระต่ายป่าแสนซนคนสวย คือชื่อชุดที่เพื่อนๆตั้งให้ บอดี้สูทเกาะอกสีดำแนบเนื้อ เน้นสัดส่วนและบีบรัดเนื้อนม ให้ใหญ่โตกว่าปกติ มีเครื่องประดับน่ารักน่ารักอย่างโชกเกอร์โบ และที่คาดผมหูกระต่ายสีชมพู หล่อนหันมองมือถือที่ยังคงค้างไว้หน้าแชทกลุ่ม แกต้องทำให้สำเร็จ ใช้น้องกระต่ายเผด็จศึกพี่ยิ้มซะ เฮ้อ พูดหน่ะมันง่าย แต่ทำนี่สิยาก จากประสบการณ์ชุดนอนไม่ได้นอนครั้งที่แล้ว ที่ล่มไม่เป็นท่า คุณนิตาก็ไม่มีความมั่นใจ จะใส่ชุดพวกนี้อีกเลย มันไม่ใช่ตัวหล่อนด้วย และกระดากอายเกินกว่าจะสวมอีก ยิ่งชุดคราวนี้ล่อแหลมกว่าเก่าอีกด้วย แต่จะทำยังไงได้ หล่อนต้องการมีความสัมพันธ์กับสามีนี่ แม้จะต้องอายเพียงใด คืนนี้ก็ขอปักธงเผด็จศึกพี่ยิ้มมาเป็นของหล่อนให้จงได้ กำปั้นน้อยๆยกขึ้นกลางอากาศ คล้ายให้กำลังใจตนเอง ก่อนมันจะค่อยๆหล่นลงข้างตัว คุณนิตามองเงาสะท้อนในกระจก แล้วได้แต่ระบายลมหายใจ พิจารณาดูตนเองรอบที่ร้อย ก็ยังไม่เห็นมีข้อบกพร่องตรงไหน ก่อนแปลงโฉม อาจจะใช่ เพราะหล่อนทั้งเฉมทั้งเชย เงาสะท้อนที่แปลเปลี่ยนไปจากเดิม ไม่อาจทำให้ณัฐยาหลงในรูปลักษณ์ได้เลยหรือยังไง ร่างอรชรใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำนานกว่าปกติ เพราะกำลังทำใจมองตนเองที่เอาแต่หนีบขาเข้าหากัน เสียงถอนหายใจดังติดกันหลายครั้ง จนกลัวว่าอายุจะสั้นลง เหลือบมองเวลาบนมือถือ ก็เห็นสมควรจะดำเนินแผนการยั่วรักเผด็จศึกแล้ว คุณนิตาเดินออกมาจากห้องน้ำพร้อมชุดกระต่ายสาวสุดเซ็กซี่ หล่อนมองคนตัวสูงที่ยืนคุยโทรศัพท์อยู่ปลายเตียง หูได้ยินเกี่ยวกับร้านกาแฟ ขนมปัง และวัตถุดิบอะไรสักอย่าง ณัฐายุคุยกับลูกน้องเรื่องวัตถุดิบภายในร้าน และเมนูบางรายการที่อาจจะต้องปรับราคา เนื่องจากราคาส่วนประกอบสูงขึ้น หญิงสาวรู้สึกว่าใครสักคนกำลังมองมาจึงหันกลับไป ทว่าก็ต้องชะงักงันเพราะยามนี้คุนิตาได้แปลงกายเป็นกระต่ายสาวจอมยั่วแล้วณทายุตัดสายจากลูกน้องทันทีก่อนค่อยๆสำรวจกายเนื้อตรงหน้าอย่างถี่ถ้วนปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าคุนิตาสวยไปหมดทุกอนูรูขุมขนผิวหล่อนนวลเนียนเป็นประกายอกอิ่มโผล่พ้นขอบเกาะอกทำให้ณทายุกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอลำบากขึ้น เอวกิ่วเล็กสะโพกผายสวยขาเรียวปราศจากไรขนชุดบอดี้สูทที่สวมทั้งกระตุ้นและปลุกเร้าความปรารถนาที่เก็บกดมาตลอดสามอาทิตย์ ยายกระต่ายตรงหน้าเชื้อเชิญให้พรานสาวอย่างเธอจับต้องสัมผัสกายซะจริงอยากฉีกถึงกัดกินให้หมดสิ้นนนัตตี้ ดูเหมือนณทายุต้องควานหาเสียงตัวเองอยู่นานก่อนจะเปล่งออกมาได้ พี่ยิ้ม เสียงหวานเอ่ยแผ่วเบาตามประสาคนเรียบร้อยหล่อนดูขวยเขินเป็นอย่างมากดูจากท่ายืนที่เอาแต่หนีบขาไว้และตัวนั้นแดงราวกุ้งลวกแต่เจ้าหล่อนก็ยังฝืนจะทำมันร่างอรชรค่อยๆเข้ามาใกล้ท้าโถมประชิดกายจนณทายุล้มลงกับเตียงหล่อนเกยบนตัวอกอวบเบียดชิดแทบจะทิ่มหน้าช่วงที่ล้มลงด้วยกันมือข้างหนึ่งจึงพาดยังเอวส่วนมืออีกข้างจับที่หลังปลายนิ้วจึงสัมผัสกับซิปยาวที่พร้อมใจให้เธอปลดเปลื้องออกใจมันหยาบแอบคิดว่าหากรูดซิปลงจนหมดสิ้นเนื้อในจะมีอะไรกั้นไว้อีกไหมทั้งบนและล่างณทายุสะบัดหน้าพยายามไม่คิดสิ่งอกุศลแต่ภาพตรงหน้าก็ช่างยั่วยวนซะเหลือเกิน หญิงสาวจับไหล่เล็กแล้วออกแรงผลักเบาๆให้กายสาวพ้นร่างคุนิตาหงายหลังลงกับเตียงร่างสูงรีบลุกทำท่าจะวิ่งหนี ทว่าเสียงร้องไห้ที่ดังอยู่เบื้องหลังทำให้ต้องชะงักงันณทายุหันกลับไปมองคุนิตาปิดหน้าร้องไห้เสียงดังน่าสงสาร พี่ยิ้มไม่รักนัตตี้แล้วใช่ไหมพี่ยิ้มรังเกียจนัตตี้ <laughs> ทนไม่ไหวแล้วคุนิตาร้องไห้อย่างสุดกลั้นหล่อนยอมบากหน้าไปปรึกษาเพื่อนทำอะไรบ้าๆเปลี่ยนแปลงตัวเองหัวจรดเท้าลดเสื้อผ้าทิ้งเปลี่ยนสีผมใส่ชุดแปลกๆก็เพื่อให้สามีได้หลงเสน่ห์แล้วมีความสัมพันธ์แบบที่คู่รักคนอื่นเขาทำกันแต่นี่อะไรยอมทำขนาดนี้ณัฐยาก็ยังจะหนีหรือว่าอีกฝ่ายหมดรักหล่อนแล้วแล้วทำไมถึงขอหล่อนแต่งงานกันล่ะ นัตตี้ไม่ดีตรงไหนทำไมพี่ยิ้มไม่รักนัตตี้แล้ว เสียงคุนิตาดังขึ้นเรื่อยๆและมันดังที่สุดตั้งแต่รู้จักหล่อนมาเกือบสามอาทิตย์ มือเล็กลดลงอยู่ข้างลำตัว ดวงตาหวานเปรอะเปื้อนไปด้วยหยดน้ำตาทั้งมันยังเลอะไปทั่วแก้มอีกด้วยจมูกหล่อนเริ่มแดงเห็นแล้วอดสงสารไม่ได้ ไม่ใช่นะนัตตี้ ถ้าไม่ใช่แล้ว เราทำไมพี่ยิ้ม ไม่ หญิงสาวสะอึกสะอื้นพูดกระท่อนกระแท่นณทายุเองทนเห็นภาพคุณนิตาร้องไห้ไม่ได้จึงเดินเข้ามาสวมกอดไว้มือเรียวลูบผมอย่างแผ่วเบาโอบกอดร่างนิ่มไว้แนบกาย จะให้บอกยังไงว่าพี่ไม่ใช่ยิ้มเฮ้ย คุณนิตายังคงร้องไห้ไม่หยุดพร่ำพูดแต่ว่าณัฐยาหมดรักและมีคนอื่นใช่ไหม นัตตี้น่ารักขนาดนี้พี่จะไปมีคนอื่นได้ยังไง หากคุณนิตาเป็นแฟนเธอแล้วล่ะก็ไม่มีทางที่คนอย่างณทายุจะเหลียวมองคนอื่นหรอกหล่อนหนาทั้งน่ารักอ่อนหวานเรียบร้อยเนื้อในก็ยั่วยวน แล้วทำไม หล่อนพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ร้องไห้ทว่ากลับบังคับตนเองไม่ได้เลยณทายุยิ้มก่อนมองใบหน้าหวานสลับกับมองริมฝีปากสุดท้ายความปรารถนาในใจก็ชนะใบหน้าสวยคมเคลื่อนเข้าใกล้จุมพิษลงยังปากอิ่มแผ่วเบาก่อน ค่อยๆปลดกระดุมทีละเม็ดซุกหน้าไปตามสันกรามคอหรือว่าตรงอก นักเรียนดีเด่นคือเด็กหญิงคุนิตาทำตามคำสอนอย่างเคร่งครัด จุดนั้นร้อยทั้งร้อยถ้าโดนเล้าลมเป็นได้สิโรราบ คงจะจริงอย่างที่บุ้งและมิสว่าเพราะยามนี้พี่ยิ้มของหล่อนกำลังหลับตาพริ้มเคลิบเคลิ้มไปกับสัมผัสที่ถูกปรนเปรอมา คุนิตาเห็นว่าคนรักเอาแต่มองอกอิ่มของตนไม่ทำอะไรสักทีหล่อนกัดฟันหาญกล้าแอ่นอกให้ภูมารีสาวดอมดมและพี่ยิ้ม ประสานกับตาสวยคมที่หวานเชื่อมยิ่งกว่าขนมหล่อนเขินอายเอียงหน้าหนีจมูกโด่งจึงซุกไซพร้อมฟันที่ขบข้างติ่งหูทั้งยัง พี่ยิ้มค่ะ จ๋าคนดีของพี่อยากได้อะไรหึบอกพี่สิในมือคือผ้าขนหนูผืนเล็กที่ถูกชุบน้ำอุ่นมาหมาดๆคุณนิตามองภาพคนรักที่กำลังเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ตนเองอย่างตั้งอกตั้งใจ ใจกลางอกเต้นเร่าขึ้นมาอีกครั้งไม่ใช่เพราะเรื่องเซ็กส์ทว่าเป็นความอิ่มเอมที่หล่อนได้รับจากณัฐยาคุณนิตาส่งยิ้มให้คนร่างสูงที่ก้มลงมาจูบยังขมับ พักผ่อนนะคนดีของพี่ เสียงนุ่มเอ่ยข้างหูคุณนิตาพยักหน้าเบาๆปิดตาลงแล้วผล็อยหลับไป ในฝันหล่อนจับมือเดินเลียบไปตามหาดทรายขาวท่ามกลางพระอาทิตย์ยามเย็นแสงเหลืองส้มทอประกายไปทั่วผืนสมุทรหล่อนรับจูบหวานจากคนรักสายตาณัฐยาที่มองมาพราวระยับหวานวิบแต่ไม่นานมันกลับแปรเปลี่ยนเป็นเย็นชาเหมือนครั้งก่อนแต่งงาน ไม่หล่อนไม่ต้องการสายตาแบบนี้นี่ไม่ใช่พี่ยิ้ม